โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา บอกไอเทมนะครับของกิจงายกันนะครับ เล่นเฟนิกนะครับ ที่เอาไปแข่งนะครับ เรามาดูกันเลยว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นไอเทมตอน ไอเทมปกตินะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็น Soul Reaver นะครับ เอาไว้ฟาร์มป่านะครับ Sonic Boots นะครับรองเท้าบอกเกาะนะครับ Broken Spear นะครับ ไอเทมใหม่นะครับ ลด cooldown นะครับ The Beast นะครับ ดูดเลือดนะครับ เจาะเกราะครับ Spear of Longinus นะครับ แล้วก็ Death Seeker นะครับ อมตะ1วินะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนที่เงินเริ่มเยอะแล้วนะครับว่าต้องออกของยังไงของกิจงายนะครับ ก็นี่จะเป็นตอน late game นะครับ หรือเปล่าวะเขาเรียก late game ป่ะ นี่คือตอนมีตังค์เยอะแล้วนะครับ นี่คือของที่กิจไงออกตอนแข่งนะครับ ตอนเกมมันยื้อๆนะครับ ออกอันนี้ครับ มีเฟนทูสนะครับ ตอนอันนี้คือเซตตังค์เยอะแล้วนะเฟนทูสนะครับ Steel Sting นะครับ อะไรวะแฟบเนอร์ทารอนนะแฟบเนอร์ทารอนนะครับ คลิฟซันตินะครับ ออมนิอาร์มนะครับ แล้วก็เดซิเกอร์นะครับ ก็เอาของประมาณนี้ครับของเฟนิกของกิจงายนะครับ ตอนเอาไปแข่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ กดไลค์แล้วก็กด sub ด้วย อีก2 sub เนี่ย เจอกันคลิปหน้ามีแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย